คือพระข้าวปูผู้ปูบุคคลเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าฝ่ายเจ้าทรงสักการะกราบไหว้คือพระคือไหว้ทุกพระองค์
คนนี้เป็นยังไงของควร
วันนี้เออวันนี้เป็นวันโกนบ่เริ่ม
ครับปู่
มือโกนหัวบ่เริ่ม
ครับ
เออมือว่าคือสิบสามพรุ่งนี้ก็สิบสี่อืมวันที่สิบสี่ก็คือวันพระอืมวันพระหมูกักบ่เออวันข้าวประดับดินเออผีปูนาจ่าได้มารับเอาเนาะมารับเครื่องบุญช่วยกุศลที่ญาติโกโหติกา ได้ทำบุญเออไปหาผู้ร่วมรับรับขันไปกินข้าวกินปลาไปกินข้าวกินน้ำอืมลูกหลานโอ้ยพ่อกูเคยมักปากข้อไงตัวหนึ่งปากข้อไงไปวัดกันนะผู้ละคนว่าจะถึง โอ้ยอีแม่กูเคยจะกินลวกดอกแค่กินกับปูนกับแก้วเคยไปวัดไปว่าก็นะหาอีแม่มารับผัดว่ายื้อ มาเปิดกันขนาดยืม
ครับปู่
อืม วัฒนธรรมไทยของคนอีสาน เออตั้งแต่โบราณเก่านานมาเออมือประวัติมาเมื่อคือยางนั่นแหละอืม ถึงเวลาเขาก็ปล่อยมารับเอา เออคือวิญญาณคือยังไม่ไปผุดไปเกิดนะอืมบางเทื่อบางที่ตายไปนะเรื่อง
ครับ
บ่ได้ไปผุดไปเกิดคือจองจำลูกกับมือ เออคือวิญญาณชั่วร้ายกับมือเออเกิดเป็นมนุษย์บ่ได้เคยสร้างความดี เป็นทั้งพระเวสคือผีไม่มือเจ้ามือกล้องเออตายอยู่ข้างถนนถนนกับมือเด้อจิตวิญญาณน่ะนะเยี่ยม
ครับปู่
ไปใช้บ่ได้อืมมือนั่นเพิ่นปล่อยมา เออปล่อยมาบ่ฮู้จักว่าจักคือไปทางไหนเราเป็นผีเฝ้าถนนนั่นน่ะเขาว่าผีเฝ้าถนนน่ะ ตายอยู่หม้องหันดวงคือเฮียอยู่หม้องหัน เออก็เลยบ่ได้ไปพุดไปเกิดเด้อเยี่ยม
ครับปู่
เออมาเปิดกลางข้าง ผู้รังคนตายเพิ่นก็เอาเขาวัดเขาว่าเนาะ
ครับ
เออก็ฮู้จักคือไปคือมาหารังดวงวิญญาณก็บ่ฮู้จักหมองไปหมองมาไปถึงก็หมองหันถึงก็หมองมือหารังหมองก็เปิดคือปอกคือเป้าไปก็คือแล้วบ่เคยเขาวัดเขาว่าน่ะแรงตามคนนั่นน่ะเห็นบ่
ครับปู่
เออมาเปิดกลางข้างละ ถือมันมีหลายยี่ห้อคือคนนั่นน่ะอืมคือบ่มียี่ห้อกับมือเรื่อง
ครับปู่
ผีกวนบ้านกวนเมืองกับมือ คือคนนั่นล่ะอืมมันเว้ายาก เออผีก็คือกันกับคนนั่นล่ะอืมมันมือผีดีกับผีชั่วกับมือผีขี้ตัวกับมือ เออผีหลอกกับมือนั่นแหละเขาเอิ้นผีหลอกนะเรื่อง
ครับปู่
คุณคนผ่านตายก็ยังหลอกอยู่อืมโอ้บักอันนั้นบอกผีหลอกนั่นคือบักว่าเรื่องอืมมันตัวกูมันว่าถึงมาจังจะมือเข้ามือกูน่ะหามือบ่ทันหอดรู้ว่าแต่นั้นละมันคือตัวเออคนกระโดดคนได้คือกันเนาะ
ครับปู่
นี่แหละเออการทำบุญเป็นนังเพิ่งจังให้เฮ็ดบุญให้หูจักกินหูจักทานวันศีลวันพระยาละยาเวมเออเป็นนังพ่อแม่เพิ่นจำผ้าเฮ็ดมาตั้งแต่พบแต่ผู้มาพุ่นละอืมเป็นหยังเพิ่นจังเรื่องผีเรื่องช้างเป็นหยังเพิ่นจังเอาเข้าไปว่างน้ำขั้นแช่ให้ขั้นแช่หน้าเป็นหยังจังเฮ็ดห่อเข่าอืมห่อเข่าพระจอกพระเจ้าเออเป็นหยังเพิ่นจังไปยายไว้น้ำเดินวัดมาเปิดกันคือถึงเวลาปรับเพลงนี้เออมือปืนกบปืนเขียดมือปืนปูปืนป่ามือของหวานของข้าวอืมมืออ่อยมือมันมาเปิดจังซั่นละเริ่ม
ครับปู่
บาดนี้เก็บวิญญาณหาทางหมองบ่เคยได้รู้ได้กินจักเทื่อเออลูกหลานบ่เคยทำบุญหาเออพ่อแม่ตายไปแล้วกับมือจ่อยจัดบ่เข้าวัดฟังธรรมผู้ก็เต้นยึกชะโก้พุ่นน่ะเออน้ำทุกข์น้ำหนักน้ำเบื่อน้ำร้อนพุ่นน่ะจะมานั่งคิดได้ก็ช้าเกินไปพ่อแม่มือให้มือหน้าก็เอาไปขายเล่นไปผานหมดอืมบ่สมพ่อแม่แพงเนาะลูกเนาะแพงให้แพงหน้าแพงไว้ให้ลูกให้เต้าห้าคอยตายไปลูกคอยคือว่ามือหมองลูกหมองกินลูกคอยคือว่ามือหมองรับหมองนอนไว้กันยืมขึ้นน้ำลูกหลายนั่นน่ะแม่งยืมยืมก็ต้องขึ้นน้ำลูกขั้นยืมไม่ลูกมันบ่เรื่อง
ครับปู่
เออจงให้จงหน้าไว้ให้ลูกให้เต้าจงเฮือนจงข้างไว้เป็นห่วงลูกนะไหมแต่ถือตายลูกก็ได้ถ้าตายไปลูกน่ะขายกินเมื่อขายเหลืองหมดบ่เคยคิดว่าอีพ่ออีแม่กูเอาม่วงมั่งไว้ให้กูขนาดตายยังบ่เคยใช้บาทให้พ่อให้แม่เลยยืมผู้จังขันกับมือบาทนี่ก็ได้บ่ได้กินข้าวแก่ได้บาทอืมพุ่งได้ถึงเวลาบุญใหญ่จังเสียเพิ่นเอิ่นมาเออช้ำพระเวสสือหรือดวงจิตวิญญาณที่ไร้ญาติขาดมือเออมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อมือนี่ผู้ขาเออมาจังขันจังถือเพิ่นอธิษฐานก็จังได้รับเรื่อย
ครับปู่
ขั้นบ่อื่นก็บ่ได้รับเด้อผู้ละคนก็เจาะจงอื่นเออเจาะจงอื่นมาเด้ออีพ่ออีแม่คอยอีพ่อหำเอ้ยอีแม่นางเอ้ยมารับเอาเด้อคอยมาเดี๋ยวเด้อคอยเอาอาหารการกินมา ถวายทั้งวัดว่าอารามบัดว่าหยาดน้ำหาชุ่มบ่มีชื่อบ่ได้กินเรื่อง
ครับปู่
มาเปิดข้างๆนอกจากพระคุณเจ้าเพิ่นน่ะอืมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าบางเครือบางคือเพิ่นก็ควรหยาดน้ำให้อีกมืองามบนเยอะกำมืองามพุ่นน่ะอืมก็จะจังได๋ละอืมมาเปิดข้างๆลูกเจ้าบ่เคยเข้าวัดเข้าว่า มือจะนอนนอนกินบ้านกินเมืองน่ะเรื่อง
ครับปู่
บ่สมพอแม่คือน้ำก็ยังบ่ทันตายย่านจะลูกเจ้าของบ่ได้รู้ได้กินถ้าเจ้าของตายไปเรื่องเอ้ยเขาก็บ่ได้กินน้ำเขาบ่ได้กินขั้นบ่ได้บุญไว้ เพราะฉะนั้น ทุกมือนี่สมัยใหม่แล้วเออแล้วก็เฮาหูจักแล้วเออถ้าเฮาตายไปเฮาอาจจะพลาดพลั้งรุดนึง เขาอาจจะบ่ได้กินเพราะบางเทื่อบางที่ลูกเข้ากับว่าไปวัดไปว่าเรื่อง
ครับปู่
ในเมื่อเขามือชีวิตอยู่เนี่ยเกินเคินก็มือต้องหายใจมือหูมือตามือตื่นมือมือ เออเฮาคือ ช่วงที่เฮามือเนี่ยช่วงชีวิตเฮายังเหลืออยู่เนี่ยเฮาคืออืมทางบุญทางกุศลเนี่ยเพิ่งพาคือนี้เพิ่งพาทางเจดีย์เพิ่งพาทางวัดเพิ่งพาทางเดินสวรรค์นรกเพิ่งพาคือหัววัดหัวว่าเพิ่งคือขาหลอกขาร่าท่านไปน้ำเพิ่น เออเฮาก็ถือได้เกาะตรงนี้ล่ะมองถือได้รู้ได้กินได้ไปวัดน้ำบ่อหนาเด้อบัดนี้เด้อ ก็คิดว่างูเจ้าของหลายตายไปถือได้กินข้าวเกลียบบ่เมืองนี้ งูไหนก็ตามเด้อเขาขายกินเขาขายเหลี่ยมเหมือนน่ะลูกเต้านั่นน่ะ อืมพ่อแม่ตายไปบ่ได้รับเลยมันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นถ้ามือชีวิตอยู่ทำวันนี้ เริ่มตั้งแต่มือเป็นต้นไปก็คือเลิกคิดใหม่คิดใหม่ทำใหม่อืมเห็นพระคุณเจ้าเออใช้บาตรให้พระทุกองค์ข้าเจ้าถวายน้ำน้ำ
ครับปู่
ถวายข้าวปลาอาหารน้ำตายไปคือได้กินแต่ข้าวน้ำไม่ได้กินอีกได้เรื่องแค่นี้ได้เรื่องตายอีก
ครับ <chuckles>
ตายแล้วตายอีกได้เรื่องมันเป็นเรื่องข้ามตายแล้วตายอีกบ่มันคือเรื่องเข้มขึ้นมาปู่ตายแล้วตายอีกปู่ตายแล้วตายอีกจะไปหาหวานเรื่อง
ตายแล้วตายอีกติปู่ <laughs> ครับปู่ <laughs>
ผมเพิ่มคืออืมเรื่องว่างอืมมันเป็นเรื่องข้าม นั่นแหละเป็นดังจังเลยคือจะขังจำไว้ว่าเอารับขันเถิดจักน้อยอืมมันใกล้มือใกล้วันแล้ว เอฟคือผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วด้วยเออมือนางนัทพลนางรัตนาพรนางเกศวณี แล้วก็นางนิพาพัชรวดีชุติพรชนชื่อชา พาวินีเออรวมบุญมากผู้ละเล็กละหน่อยก็เป็นบุญเป็นกุศลคือเก่าแล้วลูกเด้อ อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้งานรู้วันนี้สุขภาพแรงหึงแล้วก็รวย อันนี้ก็เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมเออนั่งปืนกันรูปปักกะท่านั่งคือเกานั่งอุดรนั่งจันนางรงรักอืมโคเวียงผอมครอบครัว นั่งมาได้พ่อนรอยเบาอืมนางตุ๊กตู่ พร้อมกับ นางช้ำเมืองของโชคนางไพ่เราะกาแก้วเออนางชิติยาชาวนาวังร่วมบุญมาอ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ คอยขึ้นไปนั่นนะเรื่อง
ครับปู่
นางบรรณาบุญร่วมเออขอรวมบุญถวายโปรยข้านพร้อมบ่เนี่ยอืมอ้าวมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ อืม อันนี้ ยายก้านเพชรถือไหวตาทองมือถือไหวร่วมข้างเจดีย์กับองค์ปู่อ่ะให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญทุกขภาพแข็งแรง แต่ท้องมือคือจะมาอีกคือหรอ แต่ท้องมือคือไปมาหนึ่งอืม เพราะว่าเอามือบักมือคือเอามาหนึ่ง
<laughs>
ตาท้องมือโอ้ย ข้างว่ามานี่กับพ่อได้เรียกเด้อมือนี่
<laughs>
นี่แหละเขาบอกเรื่องสระอีนะ
ครับปู่
นางคือมนภาระเวทร่วมทางบุญ
<chuckles>
พร้อมกับ อะไรเนี่ยนางชยาพรจารัตนางเช้าเช้าวินีเออร่วมทางบุญน้ำจุธารัตน์นิตยาปัญจรุตอืมขอรวมบุญให้อีพอมือแก่กับมือแก่ทุกมือวุ้นเลยอืมจะคือว่าคือจังหวะคือคือเนาะเนาะอืม
<chuckles> ครับปู่
อ้าวขอให้ลูกให้ร้านคือรวมบุญมาให้มือโชคมือราบเออมือนี่ห่างมือเดียวให้มันได้พ่อได้ไปวัดไปว่าจะพ่อมือเอาจักชิบเกตบาทกับพ่อเด้อชิบเกตคือเก่ามันไม่ไปตายใช่หรอก เบ้าจะตกเก้าเบ้าตกเก้ามันออกก็คือจังไงเรื่อง
ครับปู่
ก็คือมันเถียงคือกัน ไปบอกตัวไม่มันมาออกก็คือบอกขึ้นอย่างไม่ว่าเรื่อง
ครับปู่
เสียเงินเสียข้ามหัว เออขอความวันเกิดจ้านางแสงอรุณการหาเกิดวันจันทร์ชื่อสิบสามกันยายนใช่ไหม เออเกิดวันที่สิบสามบอก
ครับ
เออขอให้องค์ปู่สวดเสริมดวงให้ด้วยว่าการและคือการเกิดดีน้ำอีพอพร้อมกับพวงมาดอกมาได้บอกพร้อมกับพวงมาได้ของข้อบอกโอ้มาดีแค่อืม เครื่องต้นเงินน้ำก่อนอืมเอาพวงมาได้ ของนางแสงอรุณกันหาคือขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาเจริญเจริญเอาเอาไปอัน พวงมาได้เอามาอืมโอ้ผม เรื่องขึ้นมา
ครับ
ไปเขาขโมยอีกแล้วเรื่อง เฮ็ดเอาเจาะแก่ๆป่านเช้าสิบเจ็ดเถอะเนาะอืม
สาวสิบเจ็ดปีติปู่
อืม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday อืมมือสิบสามให้ออกสิบสี่ มือวันที่สิบสามให้มาออกสิบสี่อืมอ่าของขวัญวันเกิดของนางแสงอรุณกันหากิจวันนี้วันนี้ค่าเค้กพ่อให้พี่เขยเลยค่าเค้กให้พี่เขยเริ่ม
ครับปู่
ค่าเค้กพ่อจัดให้เลยโอ้ยอีนางแสงอรุณค่าเค้กวันนี้เก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดบาทเอาจัดให้พี่เขยเลยนะลูกนะเอาจะเริ่มจะเริ่มทำมาค่ะขึ้นแล้วลูกเด้ออืมจัดให้เลยได้แล้วเยี่ยมไปได้เก้าสิบเจ็ดคุณแล้ว
แตงโมค่ะ
ครับปู่
อืม ได้เก้าสิบเจ็ดคุณเริ่มค่าเค้กอืมอืมเก้าสิบเจ็ดบาทนั่นแหละอ้าวอีนางแตงโมขอกราบคารวะขอโชคขอลาภขอโชคขอมันไม่ใช่วันเกิดแต่ขอโชคได้ไหมเพราะว่าไปถอนแข้วเมื่อวานนี้อืมไปถอนแข้วอืมโอ้ขนขาร่วงเลยพ่อเอ๋ยเออวันนี้ขอคืนหน่อยเผื่อขนขาจะได้โป่ง
เก้าสิบเจ็ด
อืมเยี่ยม
ครับ
ใจให้เขาบ่
จ่ายอยู่ปู่
แม่นบ่เยี่ยม
ครับ
ก็ใจง่ายเขาว่าเยี่ยมปาดคือท้อกูจะได้ให้เยี่ยมกว่าขนาด
เครื่องปู่ แบ่งครึ่งเด้ปู่
นี่ว่าไม่ใจให้เขาหมดเออข้างใช้จังจังคือใจให้อีนั่งแตงโมขึ้นแตงโมเอาไปเลยวันนี้พ่อให้ค่าแค้วอืมค่าแค้วนะเก็บชิปคือเก่าเก็บชิปเหมือนเดิมนะลูกนะ
จ้าปู่ จ้า
ได้ขึ้นก็ดอกเดิม
ครับปู่
โอ้
พอว่าใจดำปานนั้นดอกขึ้นมากระดานอืมอันนี้เขาอีนางนั่งน้อยขอกราบคารวะอีพ่ออืมวันนี้ไม่มีค่าแค้วแต่ขอค่าบักอันนั้นหน่อย วันนี้ลูกไม่ได้ถอนแค้วแต่ไปถอนแค้วบักอยู่ข้างบ้านนั่นแหละที่นั่งนางน้อยว่าสิต้อยแขวมันออกมาทุกเหลี่ยมรู้บักอันบักมันยิ้มบ่เท่าบักยิ้มนุ่ยบักยิ้มนุ่ยนุ่ยอืมเออวันนี้ให้อีนางให้อีนางนั่งแล้วไปต่อยแค้วมันออกเลยนะอืมเออค่าต่อยแขวพ่อถือออกหายปะ
จ้าปู่
พ่อสปอร์ตปะอีนางนางนอนบ่ต้องออกจากบาทเลยพ่อถือออกคนเดียวเลยออกจากเจ็ดสิบเจ็ดสิบไปจัดไปนั่งนางนอนเด้อ
เออ
อืมค่าต่อยแขวอันนั้นเขาออกแล้วมาปวดมาเกิดเนาะอ่าหมูยังทางนั้นอ่ะ
อืมค่ะ
อืมมาทางนี้ว่ะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเสียอีกเนาะนางเช้าจิยาภาวิชาราชอืมกับนายรักรุ่นค่าขอบขอบครัว โอ้ยขอให้พอเกิดขึ้นมาได้หรือว่าสั่งได้มารวมสั่งรวมถวายเนาะเออพร้อมกับให้ติ๊บให้จับทั้งชื่องานเอาขอให้อื้อนั่งหลังมือโขกมือดับมือโขกมือหมานอีกเด้อมึงเด้อเขาอยากมือโขกมือดับมือโขกมือหมานอีกเออพ่อจะเฮ็ดดีดีทางคือดีไปเรื่อยๆมือเก่าจะเก้าชิปนะเด้อเก้าชิปกับพ่อดอกอืมของเงินนะ